มาแล้วครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับมาพร้อมกับเมนูเด็ดๆครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำแกงปลาดุกหน่อไม้เปรี้ยวนะครับหน่อไม้แบบเปรี้ยวๆสะใจแน่นอนครับวันนี้ข้าวเนี่ยยกมาทั้งหม้อเลยดีกว่านะครับเทคนิคแกงอย่างไรให้อร่อยเราต้องทำสิ่งนี้ก่อนนะครับแกงออกมาจะได้หอมสีสวยน่าทานแบบนี้เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันครับ การที่เราจะทำแกงอะไรสักอย่างให้ออกมาแตกมันสีสวยหอมน่าทานเนี่ยเราจะต้องผัดพริกแกงก่อนทุกครั้งนะครับน้ำมันพืชใส่นิดหน่อยครับจากนั้นก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดประมาณห้าสิบกรัมนะครับ แล้วก็เติมน้ำนิดนึงครับจะได้ผัดแบบง่ายๆหน่อยนะครับ เติมไม่ต้องเยอะนะครับนิดเดียวก่อนนะครับผัดให้หอมเลยนะครับผม ผัดพริกแกงเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับแกงจะออกมาแตกมันสวยหรือเปล่าแกงจะออกมาหอมน่าทานหรือเปล่าอยู่ที่การผัดพริกแกงนี่แหละครับ เอาละครับผัดพริกแกงจนหอมแล้วเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปครับคราวนี้ก็ใส่เยอะหน่อยนะครับประมาณหกร้อยมิลลิลิตรนะครับก็กะดูด้วยนะครับว่าเราแกงเยอะไหมปลาเราเยอะไหมนะครับหรือว่าหน่อไม้เราจะใส่เยอะไหมนะครับก็ใส่ให้เหมาะสมสัดส่วนกันนะครับ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับประมาณหนึ่งตะหลิวหรือว่าประมาณ สองถึงสาม ช้อนนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ผงชูรสลงไปสักนิดนึงนะครับผมถ้าใครไม่ชอบใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับผม จากนั้นก็ใส่หน่อไม้เปรี้ยวลงไปได้เลยครับหน่อไม้เปรี้ยวเนี่ยก็คือหน่อไม้ดองนั่นเองนะครับบ้านผมเนี่ยเรียกว่าหน่อไม้เปรี้ยวประมาณสองร้อยกรัมนะครับถ้าใครชอบมากก็ใส่เพิ่มเติมได้นะครับผมจะเห็นได้ว่าเราใส่หน่อไม้เปรี้ยวลงไปก่อนก็เพราะว่าหน่อไม้เปรี้ยวนั้นสุกยากกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งใส่ลงไปแล้วหน่อไม้ก็จะไม่เละด้วยนะครับถ้าใส่ปลาดุกลงไปก่อนเนี่ยปลาดุกจะเละก่อนนะครับก่อนที่หน่อไม้เปรี้ยวของเราจะสุกนะครับ ปล่อยให้น้ำแกงเดือดสักพักหนึ่งครับรอให้หน่อไม้สุกจากนั้นก็ใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยครับ วันนี้เราใช้เป็นเนื้อปลาดุกนะครับตัวค่อนข้างใหญ่เลยครับประมาณหกร้อยกรัมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก่อนที่จะนำปลาลงใส่ในแกงเนี่ยเราจะต้องนำปลาดุกของเราไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ล้างหลายๆน้ำครับขยำกับเกลือป่นนะครับจนกว่าเมือกของ ปลาดุกของเราจะหมดนะครับแล้วก็นำมาแกงได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการทำแกงปลาดุกนะครับ ระหว่างที่เราใส่เนื้อปลาดุกลงไปเนี่ยน้ำต้องเดือดนะครับแล้วก็คนได้เล็กน้อยนะครับกลับแถบบ้างนะครับจะได้สุกเสมอทั้งสองด้านนะครับ เวลาที่เรากลับด้านปลาดุกนะครับก็ค่อยๆกลับนะครับเพราะว่าน้ำน้อยเนาะเราต้องกลับแถบทั้งสองด้านนะครับอย่าคนแรงนะครับเดี๋ยวปลาดุกจะเละไม่สวยนะครับ ต่อไปใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปนิดนึงนะครับใครที่แกงปลาดุกแล้วไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับคือผมเป็นคนที่ค่อนข้างติดหวานนิดนึงครับก็เลยใส่ลงไปพอประมาณเอาแค่พอรสชาติกลมกล่อมนะครับใครจะใส่ตามก็ได้นะครับหรือว่าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เลยครับ จากนั้นก็รอครับรอจนปลาดุกสุกนะครับก็คือใช้ได้ปลาดุกเนี่ยใส่ลงไปแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับจากนั้นเราก็ใส่พริกลงไปสักหน่อยครับเป็นพริกสีเขียวสีแดงก็ได้นะครับวันนี้ผมเลือกเป็นสีเขียวนะครับใส่ลงไปตัดจะได้สวยงามน่าทานขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบกระเพรานะครับใส่มากก็หอมมาก ใส่ใบกระเพราลงไปแล้วผมก็จะค่อยๆเกลี่ยแบบนี้นะครับเดี๋ยวปลาดุกจะเละแต่ถ้าใครมีความสามารถคนแล้วปลาดุกไม่เละก็คนได้ตามสบายเลยนะครับผม เอาละครับ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จ ได้ทานแล้วครับแกงปลาดุกนะครับผมใส่ใบกะเพราหอมๆเวลาที่เราจะแกงเนี่ยเราต้องดูสัดส่วนของเครื่องปรุงด้วยนะครับอย่างเช่นผมแกงปลาดุกหนึ่งตัว แล้วก็หน่อไม้เปรี้ยวสองขีดนะครับก็ใช้พริกแกงห้าสิบกรัมใช่ไหมแต่ถ้าท่านแกงมากกว่านี้นะครับแกงหม้อใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มพริกแกงแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมกับวัตถุดิบของเราด้วยนะครับน้ำแกงจะได้ออกมาเข้มข้นนะครับไม่ใสเกินไปนะครับผม ก็จะออกมาน่าทานสีสวยประมาณนี้นะครับเพราะว่าสัดส่วนของเครื่องปรุงเนี่ยสำคัญมากแกงจะออกมาสีสวยเข้มข้นหรือเปล่าก็อยู่ที่สัดส่วนครับ มาครับแกงปลาดุกใส่หน่อไม้เปรี้ยวๆเสร็จร้อนๆใหม่ๆพร้อมทานแล้วครับเดี๋ยวมาทานพร้อมๆกันเลยนะครับผมงานนี้ข้าวจานเดียวไม่พอแน่ครับเดี๋ยวผมต้องยกมาทั้งหม้อแล้วล่ะครับนานๆได้กินแกงปลาดุกหน่อไม้เปรี้ยวครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ช่วงนี้เบื่อหมูเบื่อไก่ครับก็หันมากินปลาบ้างนะครับปลาเนี่ยมีประโยชน์นะครับผมใครที่ชอบเมนูง่ายๆเมนูนี้นะครับวิธีแกงอย่างไรให้อร่อยเข้มข้นสีสวยน่าทานแบบนี้ก็ลองไปทำทานที่บ้านดูได้วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับโชคดีมีความสุขครับทุกท่านสวัสดีครับ